บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ และวันนี้เราพบกันประจำวันพุธที่12เดือนกรกฎาคมปีค.ศ. 2017นะครับในหัวข้อเข้าใกล้พระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้านะครับที่จะนำมาใคร่ครวญสามัคคีธรรมร่วมกัน ก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรม ฮีบรูบทที่4ข้อ14ถึงข้อ16นะครับ พระธรรมฮีบรูบทที่4ข้อ14ถึงข้อ16ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เหตุฉะนั้น เมื่อเรามีมหาปุโรหิตผู้เป็นใหญ่ที่ผ่านฟ้าสวรรค์เข้าไปถึงพระเจ้าแล้ว คือพระเยซูพระบุตรของพระเจ้า ขอให้เราทั้งหลายมั่นคงในพระศาสนาของเรา เพราะว่า เราไม่ได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถจะเห็นใจในความอ่อนแอของเรา แต่ได้ทรงถูกทดลองใจเหมือนอย่างเราทุกประการ ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังปราศจากบาป ฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายจงมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณ เพื่อเราจะได้รับพระเมตตา และจะได้รับพระคุณที่จะช่วยเราในขณะที่ต้องการ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่4ข้อ14ถึงข้อ16นะครับเป็นถ้อยคำเรื่องราวที่จะนำมาใคร่ครวญสามัคคีธรรมร่วมกันผ่านทางรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้ในหัวข้อเข้าใกล้พระเจ้า คุณผู้ฟังครับหญิงคนหนึ่งตั้งใจจะอธิษฐาน จึงหยิบเก้าอี้มาวางตรงหน้า และคุกเข่าลงนะครับเธออธิษฐานด้วยน้ำตาว่าพระบิดาที่รักของข้าพระองค์ ขอทรงประทับนั่งตรงนี้ เรามีเรื่องต้องคุยกัน คุณผู้ฟังครับ หญิงคนนั้นมองตรงไปที่เก้าอี้ที่ว่างเปล่าและอธิษฐานต่อ สิ่งที่เธอทำแสดงให้เห็นความมั่นใจในการเข้าหาพระเจ้าด้วยการจินตนาการว่าพระเจ้าทรงประทับอยู่บนเก้าอี้ต่อหน้าเธอและเชื่อว่าพระองค์กำลังฟังคำร้องทูลของเธออยู่ คุณผู้ฟังครับ เวลาที่เราปฏิสัมพันธ์กับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญ พระเจ้าเสด็จมาใกล้เรามีส่วนร่วมกับเรา เมื่อเราเข้าใกล้พระองค์ พระองค์ทรงให้ความมั่นใจว่าเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไป นะครับ พระบิดาในสวรรค์ทรงรอคอยให้เราเข้ามาหาพระองค์เสมอ และทรงพร้อม ที่จะฟังเรา คุณผู้ฟังครับ มีช่วงเวลาที่การอธิษฐานดูเป็นเรื่องยากลำบากเพราะเราเหนื่อย ง่วงบ้าง เจ็บป่วยบ้าง และอ่อนแอนะครับ แต่พระเยซูทรงเห็นอกเห็นใจเราเมื่อเราอ่อนแอหรือเผชิญกับการทดลอง เมื่อนั้นเราจึงมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณ เพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและจะได้รับพระคุณที่จะช่วยเราในขณะที่ต้องการ พระเจ้าเจ้าข้า ขอบพระคุณที่เราสามารถอธิษฐานต่อพระองค์ได้ทุกที่ทุกเวลา ขอให้ใจเราปรารถนาที่จะเข้าใกล้พระองค์ และเรียนรู้ที่จะเข้ามาหาพระองค์ด้วยความเชื่อ และด้วยความมั่นใจ
ภารกิจมานาประจำวันร่วมกับคริสตจักรพระนิเวศภูเก็ตขอเชิญเพื่อนพี่น้องสมาชิกและชาว FC ทุกท่านเข้าร่วมงานมานาสัญจรจังหวัดภูเก็ตพบกับเหล่าทีมงานกับบรรยากาศแห่งความอบอุ่นมาร่วมสร้างสีสันกับกิจกรรมดีๆและสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆของพันธกิจมานาประจำวันและพบกับผู้ก่อตั้งพันธกิจมานาประจำวันประเทศไทยอาจารย์นิติเชษฐ์สดุดีวงศ์นำพระพรที่สดใหม่ผ่านทางพระวจนะของพระเจ้ามาแบ่งปันเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันงานมานาสัญจรจัดที่คริสตจักรพระนิเวศภูเก็ตตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตวันเสาร์ที่ 22 เดือนกรกฎาคมปีคริสตศักราช 2017 นี้ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 16 น.สนใจเข้าร่วมงานอย่ารอนานต้องรีบโทรก่อนรับสิทธิ์ก่อนที่หมายเลขโทรศัพท์ 088 258 8340 ย้ำ 088 258 8340 งานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและพบกันนะครับกับงานมานาสัญจรที่คริสตจักรพระนิเวศภูเก็ตจังหวัดภูเก็ต
คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติม ก็สามารถส่งคำถามแล้วก็ติดต่อมายังทีมงานของเราได้นะครับ หรือจะแจ้งผลการรับฟังให้คำแนะนำติชมแสดงความคิดเห็น ทุกเรื่องราว นะครับ ก็สามารถแจ้งกันเข้ามาได้ รวมไปถึงผู้ที่สนใจต้องการจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพันธกิจมานาประจำวัน เพื่อติดต่อขอรับคู่มือ หนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน นะครับนอกเหนือจากนี้ผู้ที่สนใจต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังในขณะนี้ นะครับไปใช้เพื่อเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุก็ดีหรือจะนำไปเปิดเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆหรือจะนำไปใช้เกิดประโยชน์นอกเหนือจากนี้ ก็สามารถแจ้งมาอย่างทีมงานของเราได้โดยตรงนะครับและที่สำคัญก็คือทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับ สามารถติดต่อได้นะครับผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝ หัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปนะครับข้อคิดสำหรับวันนี้ได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าทรงสถิตอยู่ทุกที่ ทรงพร้อมทุกเวลาทรงรับฟังเสมอ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมทีมงานล่ำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปและสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เหตุใดพระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือ ไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หาย ไป ในวันที่เหลือ มีแต่เพียงร่างกาย ในใจร้องหาพระองค์ ช่วยเติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น ในใจ ร้องบอกกับฉัน ว่าพระเจ้าดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้า แต่ทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้า และไม่สายไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเว ลา เสมอ เหตุใดพระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือ ไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือ มีแต่เพียงร่างกาย ในใจร้องหาพระองค์ ช่วยเติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น ในใจร้องบอกกับฉัน ว่าพระเจ้า ดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้า แต่ทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้าและไม่สาย ไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน แต่ทรงทันเวลาเสมอ พระเจ้าดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวันที่อ่อนล้า แต่ทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้าและไม่สาย ไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน แต่ทรงทันเวลา เสมอ ทรงดี ดีต่อฉัน แต่ทรง ทันเวลา เสมอ